สวัสดีครับ สั้นๆกับเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนวันนี้ขอนำเสนอวัตถุมงคล ประจำปี 2565 เป็นงานผ้าป่าวัดสังฆปรีดี จังหวัดขอนแก่น เสกโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน ชื่อรุ่นว่า มนต์พญาเสือเฒ่านอนกิน หรือเรียกสั้นๆว่าเสือนอนกิน เหรียญนี้เป็นทองแดงมันปูผิวรุ้ง มีลักษณะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ด้านหน้าเป็นเสือหัวขาดตัวที่ 7 หรือเสือสยบภัยนั่งขัด อยู่ด้านซ้ายและขวาพระเดชพระคุณ ด้านล่างมีหัวเสือหรือพยัคฆ์ที่คอยคำราม กำจัดศัตรู ด้านหลังเป็นเสือเฒ่าที่นั่งอยู่ทับกองสมบัติ มีกินมีใช้ไม่จบไม่สิ้น เหรียญนี้ต้อง มีโค้ดและ run number ด้วยเลเซอร์ เหรียญนี้ตำรับวิชานี้ สร้างได้เพียง 12 ปี 1 ครั้ง มีเหรียญเก๊ออกมาเป็นในลักษณะผิวทองแดง รมดำ นั่นเก๊ เหรียญแท้ในลักษณะนี้ให้เพื่อนๆจดจำไว้ เหรียญนี้มีประสบการณ์มากมาย น่าเช่าหาและเก็บไว้บูชา ท่านไหนที่ชอบเหรียญเสือหัวขาดโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย ไม่ควรพลาดรุ่นนี้ด้วยประการทั้งปวง มนต์พญาเสือเฒ่านอนกิน สวัสดีครับ